ผมเรียนกฎหมายอาจารย์แล้วถ้าสมมุติว่าผมอ่ะอยากจะ เหมือนกับทำอาชีพหมอดูอาจารย์แต่ว่าแบบเหมือนเสริมอ่ะเหมือนเพื่อเพื่อส่งตัวเองเรียนอย่างเงี้ย แต่ผมไม่อยากไปพบเจอใครเลยอาจารย์ผมอยากจะแบบเสริมอยู่เพราะไม่งั้นผมจะไม่มีแบบ
อ่า
มีเวลาดูหนังสือเงี้ย ผมต้องใช้แบบ passive ให้เยอะๆใช่ไหมอาจารย์
นี่นี่นี่ถ้ามึงกำลังเรียนอยู่กูถึงบอกไม่ให้ไงเพราะมึงต้องเปลี่ยนเบอร์เอาง่ายๆเดี๋ยวมึงจะเดี๋ยวเข้าต่อไปมึงจะเข้าใจว่ามึงจะเปลี่ยนเบอร์ยังไงก็โอเคไม่ยากมีวิธีเลือกเบอร์โดยไม่ต้องผ่านหมอดูไม่ต้องเสียตังค์มันทักบาทแล้วตรงตามวาสนามึงด้วย แล้วถ้าอยากรู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังกรรมอะไรของเราเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่จำไว้นะว่าถ้าใครจะมาปรึกษากูนะกูบอกเลยนะว่าแพงไม่แน่จริงอย่าเสือกมาสอง
อืม
ถ้าใครจะมาปรึกษากรุณาเอาเบอร์เก่าทั้งหมดมาให้ฉันดูเท่าที่มึงจำได้ list มาให้หมดเพราะกูไม่ได้ดูเบอร์เดียวกูดูไล่ย้อนแล้วทายทุกเบอร์ด้วย จนกว่ามึงจะเชื่อแล้วมึงจะเปลี่ยนแปลงตัวเองถ้ามึงไม่เชื่อมึงจะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองไงจะเชื่อว่าเบอร์บันดาลจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ถ้าเชื่อว่าที่มันเป็นอย่างนี้เพราะเราทำผิดเราคิดผิดเราทำไม่ถูกเราก็ปรับตัวเองให้ถูกทั้งความคิดและพฤติกรรมปรับ mindset ปรับ action ของเราให้มันตรงกับเป้าหมายอ่ะมันก็สำเร็จถ้ามึงเชื่ออย่างนี้คุยกันง่ายสนุก ดังนั้นตอนที่เราดูหนังสืออยู่เนี่ยมันยังไงมันก็ไม่ใช่สาย
ครับ
active รู้ป่ะเพราะมึงต้องนั่งโต๊ะนานๆอ่านหนังสือใช่ไหมต้องมีสมาธิใช่ป่ะเน้นความมั่นคงปลอดภัยในอาชีพถูกต้องไหมจบมาก็จะได้มีงานทำแต่ถ้ามึงออกมาเป็นสายบู๊เป็นดูดวงเนี่ยตอนเริ่มต้นใหม่ๆมันบู๊แน่ๆเพราะว่าอะไรไม่มีใครรู้จักกูเลย ดังนั้นเนี่ย
อืม
เบอร์ที่เธอใช้เนี่ย มันมันต้องใช้สองเบอร์เป็นอย่างต่ำอ่ะเบอร์หนึ่งใช้สำหรับเรื่องการศึกษาและการเรียนเท่านั้นเรื่องส่วนตัวส่วนอีกเบอร์หนึ่งใช้สำหรับหมอดูเดี๋ยวไอ้ขั้นต่อไปที่จะสอนเรื่องวิธีการเลือกแบบเธอก็เอาเบอร์เนี้ยมาใช้สำหรับหมอดูเธอไงเข้าใจไหม
ครับครับ
อ่าแล้วลองใช้ติดขัดอะไรค่อยมาปรึกษาโอเค
ขอบคุณครับอาจารย์
มีใครจะถาม
ทำอาชีพรับเซอร์พระอะครับตรวจสอบพระแท้ครับ
เป็นพวกการันตีพระเซียนพระประมาณนี้เกตอ่าเซียนพระประมาณ
อ่าครับ
อาจจะเป็น
ครับ
ทีนี้ถามว่ามันสายบู๊สายบุญ คิดใช้สมองคิดตาม
เออน่าจะบู๊อะครับตรวจสอบ
สายไหน
ครับ อืม ออกบัตรตรวจสอบเกแท้นี่ก็ต้องเป็น บุญนะครับ
อ่าโอเคว่าเซนส์มึงก็ดีวะอย่างงั้นมึงก็ดูพระออกอะนะ <laughs> ถ้ามึงตอบผิดกูว่ามึงเซียนพระมึงอาจจะล่มได้นะ
ครับ ครับ
สายบุญเยอะๆนะแต่ว่ามีบู๊บ้างคืออะไรมึงต้องเข้าใจก่อนว่า
ครับ
พระเนี่ยมันมีพระปลอมพระเก๊นึกออกปะ ถ้าเราหยุดหาหยุดหาความรู้เมื่อไหร่เราซวยนึกออกปะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าก่อนที่จะไปถึงการเลือกเบอร์เดี๋ยวฉันจะสอนลักษณะว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะเพิ่มศักยภาพสายบูและสายบุญของเราเนี่ยให้มันเต็มศักยภาพได้ยังไงงั้นแต่ฉันกำหนดเธอก่อนเธอคงจะเป็นคนสุดท้ายแล้วแหละ
ครับ
ดวงของเธอเนี่ยมันต้องเป็นสายบุญ
ครับ
ประมาณสัก
บุญ
ขอให้เป็น เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบแล้วกัน
ครับ
โดยประมาณนะ แล้วก็ประมาณยี่สิบห้า
ครับ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นสายบู๊
ครับ
เอาไว้ชนกับชาวบ้านบ้าง อย่าลืมนะบู๊แปลว่าชน ใช้อิทธิฤทธิ์เอาชนะ
ใช่ใช่ใช่ต้องชนมั่ง
มันต้องชนบ้างแต่มึงไปชนมากๆมึงก็ชนทะเลาะนึกออกป่ะ
ใช่
ยกเว้นอาชีพของเราต้องบู๊ต้องออกไปเจอผู้คนมันถือว่าชนแล้ว
ใช่ครับ
แต่มันไม่ได้ไปชนแบบทะเลาะอย่างนั้น แต่มึงสายแบบเรียบๆไม่เอาบู๊มากๆมึงก็ชวนทะเลาะชาวบ้านเขาดิ
ครับ ครับ
ขนาดกูอะเบอร์กูเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสายบุญหมดเลยเพราะอะไรปกตินิสัยกูชวนทะเลาะอยู่แล้วไง
อืม
นิสัยกูยอมใครที่ไหนอะ กูเห็นไม่ชอบมาพากลไม่ยุติธรรมกูใส่เลยนะไม่ถูกต้องกูเอาเลยนะนิสัยกูเป็นอย่างนี้แล้วพวกกูต้องเอาเบอร์ที่สายบุญเยอะๆเพื่อมาทำให้กูรู้สึกว่ากูไม่รุนแรงเกินไป
ครับ ครับ
ถ้ากรณีที่บูเอ่ออัตราส่วนระหว่างบูกับบุญมันพอๆกันล่ะครับเดี๋ยวประมาณสี่สิบห้า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกอันหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับพลังมันจะ เอ่อช่วยส่งเสริมกันไหมครับหรือมันจะทำให้เบอร์พลังของเบอร์มันเหมือนแบบอยู่นิ่งนิ่งๆอย่างเงี้ยครับ
มันขึ้นอยู่กับว่าเราทำอะไร เดี๋ยวฉันจะสอนเทคนิคว่าเธอจะต้องทำให้มันหนักไปในทางฝั่งไหนนึกออกไหม
อืม
คือในกรณีที่บางทีเราเปลี่ยนเบอร์ไม่ได้อย่างเงี้ย
อ๋อครับ
มันจะต้องทำให้มันหนักไปในทางฝั่งไหนเขาเรียกว่า เลือก ที่จะใช้ โอเคคำถามเป็นคำถามที่ดี ก่อนจะเข้าไปสู่สิ่งที่ฉันจะพูดแล้วก็อธิบายต่อคือว่า ถ้าสมมุติเบอร์เรามันได้ข้อที่หนึ่งอ่ะเธอต้องทำสัดส่วนให้มันชัดก่อน ข้อที่หนึ่งนะ คือสัดส่วน คือเปอร์เซ็นต์เช่นสัดส่วนเนี่ยต้องถูกก่อน ข้อที่สอง เน้น ด้านที่ต้องการ นะข้อที่สาม ก็คือ สิ่งที่ฉันจะพูดคือข้อนี้ ซึ่งข้อนี้มันอยู่ในสัมมนานะที่ฉันเปิดสอน ส่วนหนึ่งเท่านั้นส่วนน้อยมากแต่ฉันจะเอาเอามาให้เธอวันนี้เพื่อเธอจะได้เห็นว่าเธอจะได้อะไรและมันสำคัญขนาดไหนนี่เป็นแค่ส่วนเล็กเท่านั้นเองยังสำคัญขนาดนี้ออกไปแล้วก็คือว่า ถ้าเรา จัดสัดส่วนให้เหมาะสมกับงานของเราได้ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าเผอิญมันได้บ้างไม่ได้บ้างหรือมันก้ำกึ่งที่ปอนถามอ่ะเฮ้ยเราอยากจะไปสายบุญเยอะๆแต่มันออกไปทางบู๊อ่ะทำไงวะเฮ้ยมันออกไปในทางเบอร์เราอยากไปในทางบู๊เยอะๆแต่มันออกไปทางบุญเขาเรียกว่ามันไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการ เธอต้องเข้าสู่กระบวนการที่สองเขาเรียกว่า เน้นด้านที่ต้องการวิธีการเน้นไม่ยากจำไว้นะ ใครอยากเพิ่มพูน พลังของเธอในฝ่ายบุญ ให้ทำอย่างนี้นะ ในฝ่ายบุญให้ทำอย่างนี้ นั่นก็คือ หนึ่งเราได้สัดส่วนที่เราต้องการสัดส่วนที่ฉันพูดบอกเธอไปเมื่อกี้ก็คือเจ็ดสิบ สามสิบต้องทำให้ได้ก่อนนะนี่คือขั้นที่หนึ่งนะมันมีขั้นตอนของมันนะ ขั้นที่สองคือเน้นด้านที่ต้องการ เช่นบางทีมันได้สัดส่วนที่เธอต้องการก็โชคดีไปแต่เธอก็ต้องไปเพิ่มพลังให้มันเด่นขึ้นด้วย นึกออกปะแต่ถ้าคนมันไม่ได้สัดส่วนเราเรามีสัดส่วนในด้านที่เราต้องการน้อยเกินไปฝั่งบู๊เราน้อยหรือฝั่งบุญเราน้อยเราให้ไปเพิ่มตรงนี้เน้นด้านที่ต้องการให้ทำต่อไปนี้ ถ้าเป็นฝั่งบุญ ให้ฝึกนิสัยต่อไปนี้นะ ให้อยู่สงบสงบ ใคร่ครวญ ชีวิต บ้าง มันจะจะได้คิด แต่ถ้าเป็นฝั่งบู๊คือฝั่ง แต่ถ้าเป็นฝั่งบู๊คือฝั่ง active เนี่ย เธอต้อง ออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆถึงจะได้ความคิด แค่นี้ นี่คือหัวใจรู้ป่ะ ถ้าเมื่อเราไหลเราอยู่ฝั่งบุญเนี่ยเราต้องสงบสงบใจมากๆถ้าอยากจะเพิ่มพลังมาเราต้องเพราะว่าคนบุญเนี่ยมันจะนั่งเฉยๆแล้วมันจะมีความคิดเมื่อมันสงบเมื่อไหร่ความคิดมันจะเกิด มันจะทบทวนชีวิตตัวเองแล้วมันจะได้คิดมันจะพบหนทางที่จะเอาตัวเองรอดแล้วมันจะปิ๊งอะไรขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เพราะว่ามันเป็นคนที่จิตเข้าสู่ความสงบง่ายชอบความสงบชอบความเบาสบายไม่ชอบอะไรวุ่นวาย ต้องดูด้วยนะว่าถ้าเรางานแบบจำเจบางคนนะไม่ชอบทำงานจำเจนั่งโต๊ะเบื่อมากอย่างกูเนี่ยไม่ชอบเลยเกลียดเกลียด ชอบออกไปลุยออกไป action แต่บังเอิญว่าสุขภาพไม่แข็งแรง ก็เลยต้องยอมก็กลายเป็นว่ากูเป็นคนที่แบบอยู่ในห้องเนี่ยก็วิ่งตลอดทั้งวันเหมือนคนหนูติดจั่นหาอะไรทำตลอดมันอยู่นิ่งไม่ได้ไงมัน มันเป็นอย่างนั้นน่ะคือธรรมชาติของเรา ต่อมาคือไอ้พวกฝั่งบู๊เนี่ยมันต้องออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆเพราะมันเป็นพวกที่ทำอะไรวุ่นวายชอบทำอะไรตลอดเวลาเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีความสงบหรอกดังนั้นส่วนผสมของมันคือมักจะไปเห็นไปรู้ไปฟังแล้วก็ไปเจอประสบการณ์อะไรบ่อยๆจึงได้ฉุกคิดขึ้นมาได้ความคิดขึ้นมาการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาตัวเองก็จะเกิดขึ้น ตามมา ใช้พลังฝั่งบูหรือฝั่งบุญให้มันตรงนั่นเองส่วน ข้อต่อมาคือตัว mindset ตัวนี้ balance และก็อัปเดตตัวนี้คือสิ่งที่ฉันสอนในสัมมนา คือไอ้คลิปตรงนี้ฉันจะทำเพื่อจะให้ลูกศิษย์ในกลุ่มได้ดูด้วย เพราะมันจะได้พัฒนาตัวเองดีขึ้นดีขึ้นและจะใส่ลงไป แล้วก็ตัว mindset balance update ถ้ากูจะให้แปลกูแปลอย่างนี้ mindset คือความคิดต้องคิดให้ถูกกูใช้คำว่าทันรวย มึงต้องมีความคิดที่ทันต่อความรวยหมายถึงว่ามึงรู้ว่าอะไรทำแล้วรวยอะไรทำแล้วจนคิดยังไงรวยคิดยังไงจน คิดแบบนี้จุดมุ่งหมายของมันคือจนว่ะไอ้พวกจนกระจอกว่ะอันนี้คิดแบบนี้คือพวกรวยว่ะเฮ้ยพวก winner ว่ะพวกฉลาดว่ะไม่ใช่ loser ไม่ใช่ขี้แพ้ คิดบวกรวยคิดจน คิดลบก็คือจนอย่างนี้เป็นต้น มึงต้องรู้ทันตรงนี้ก่อนที่กูสอนในคลาสแต่มึงเข้าใจง่ายๆมึงไปใช้เองได้เลยเอาไปใช้ได้เลยคือกูจะคิดยังไงให้รวยวะคนรวยมันคิดยังไง ไปคิดเหมือนเขาสิง่ายนิดเดียว คนรวยเขาคิดยังไงล่ะ เออไปลองหาดูแต่ในคอร์สฉันจะสอนว่าคนรวยมันคิดยังไง ไอ้ balance เนี่ยหมายถึงว่ามึงต้องทันตัวเอง ทันตน คือมึงต้องรู้จักตัวเองก่อน มึงต้องมีสมดุลในตัวเองว่าตกลงแล้วมึงต้องการอะไร ชีวิตมึงต้องการอะไร อะไรคือสิ่งปรารถนามึงอยากทำอะไรกันแน่มึงต้องขบคิดไถ่ถามตัวเองจนตัวเองมีความชัดเจนคือเราทันตัวเราแล้ว มึงถึงจะเริ่มกระบวนการพัฒนาตัวเองได้ ไม่งั้นมึงก็ไม่พัฒนาตัวเองโอ้กูไปเสพข้อมูลสารพัดเลยนะคนร่ำรวยมากเลยแต่มึงไม่เคยรู้จักตัวเองอะนะ มึงก็ไม่เคยเอาความคิดเหล่านั้นมาพัฒนาตัวเราได้หรอกเพราะเราไม่เปลี่ยน แต่เมื่อเราเฮ้ยมีความคิดทันรวยแล้วรู้จักตัวเองแล้วนะทันตัวเองแล้วนะแต่มึงไม่อัปเดตเขาเรียกว่าทันโลก เออกูรู้แล้วรวยทำยังไงแต่ตอนนี้โลกมันอยู่ออนไลน์หมดแล้วแล้วมึงก็ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยกูจะเปิดหน้าร้านกูจะทำแบบเดิมตลอดเวลาไม่คิดจะปรับตัวอะไรเลยเนี่ย ไม่คิดจะทันโลกเลยสามตัวนี้มึงไม่ได้นะกูบอกเลยว่ามึงอย่าผันว่าคำว่า self improvement เนี่ยไม่เกิดหรอก หรือ self development ก็ได้แต่ develop มันใช้สำหรับการพัฒนาในลักษณะอื่นมากกว่ากูใช้คำว่า self improvement เหมาะกว่า มันไม่เกิดหรอกถ้ามึงไม่มีความคิด แบบคนรวยมึงไม่รู้จักตัวเองไม่รู้วิธีที่จะค้นหาตัวเองมึงตกยุคแล้วเนี่ยอย่าฝันนะต่อให้มึงมีความคิดที่รวยมึงรู้จักตัวเองแต่มึงตามโลกเขาไม่ทันแล้ว มึงก็ไขว่คว้าโอกาสนั้นไม่ได้นะ นี่คือพื้นฐานเบื้องต้นเท่านั้นเองนะในการพัฒนาตัวเองกูยังไม่ได้บอกเลยนะว่าในเบอร์เนี่ยดูยังไงว่าควรจะพัฒนาด้านไหนเรื่องอะไรโลกยุคนี้มันไปถึงไหนกูอัปเดตหมดเลย
เก้าสาม
อ่า
เก้าหกห้า หนึ่งห้าเก้าเก้าค่ะ
ให้แยกก็คือตัวตัวนี้ไม่เอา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 เนาะเดี๋ยวฉันจะบอกด้วยว่ามันใช้ยังไงแต่ว่ายังไม่พูด สามเนี่ย หนึ่งเนี่ย ก็คือสามหนึ่งเป็นฝั่ง ฝั่งอะไรทุกคนช่วยตอบเลยบูโอเคเก่งมากต่อมาหก
บู
ห้าห้าฝั่งบุญก็คือหกห้าห้ามันจะกลายเป็นเท่าไหร่สามต่อสองใช่ไหม
ค่ะ
ในเมื่อสามตีเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์สองเนี่ยมันเกินครึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าตีสามเป็นหนึ่งร้อยสมมติตีสามเป็นหนึ่งร้อยนะเฮ้ยมันสองมันเกินห้าสิบแน่ๆนึกออกป่ะเพราะปกติครึ่งหนึ่งของสามคืออะไรหนึ่งจุดห้าใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าสองมันเกินไปไกลมากก็แสดงว่ามันเกินห้าสิบไปแล้วก็แสดงว่าเป็นหกสิบ ทีนี้เราก็เทียบเลยหนึ่งร้อยเทียบกับหกสิบมันเกินไปอย่างเงี้ยเราก็รู้เลยว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้อาการโดยประมาณเนี่ยสามต่อสองนี่มันใกล้กันมากเลยถ้าจะให้เทียบชัดๆเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้ หกสิบ สี่สิบ ไม่งงใช่ไหม ไอ้เรื่องพวกนี้มึงต้องใช้บัญญัติไตรยางศ์ทำบ่อยๆอ่ะ คือมันใกล้กันมากแต่มันเกินครึ่งใช่ป่ะคือมันเกินครึ่งก่อนนี้ไปแล้วใกล้ไปมากแต่ถ้าเป็นห้าสิบห้าสิบมันได้ไหมล่ะใช่ไหมไม่ได้ใช่ไหม มันก็ลดลงมาฝั่งนี้ก็คือสี่สิบ ฝั่งนี้ก็คือหกสิบมีใครงงบ้างไหมเนี่ย
ไม่งง
จริงๆแล้วอ่ะวิธีการประเมินมันจะมีวิธีวิธีหนึ่ง อันนี้คือต้องสอน advance กันเลยทีเดียวนะเนี่ย นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปนี้ฉันต้องเอาไปส่งในในกลุ่มสัมมนาให้คนลูกศิษย์คนอื่นดูอยู่ละไม่มี worry เธอสังเกตดีๆเบอร์ของเธอฉันบอกว่าต้องเน้นด้านไหนนะถามหน่อยสิ
บอกว่าเน้นด้านบุญนะคะเอ้ยบุญ
ด้านบุญบุญบุญ
ขออภัย
เออแต่เบอร์ของมึงออกไปทางสายบูรู้ป่ะ เพราะอะไรรู้ป่ะศูนย์เก้าคือตัวเร่งปฏิกิริยาจำได้ไหมที่พูดไป และไอ้ตัวสามที่อยู่ตรงเนี้ยมันหลูกล้อมด้วยเก้าเห็นไหม แล้วยังมีศูนย์มาส่งพลังต่อเนื่องมาเด้ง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 มาโป้งเข้าไปอันนี้ก็เด้งเด้งมาโป้งเข้าไปแสดงว่าสามมึงอะใหญ่แล้วนะกูอ่านนะ มันมีอะไรสามใช่ไหม นะส่วนหนึ่งเนี่ยมันอยู่ข้างๆเลขที่ไม่ได้มีเก้าศูนย์มันมันหนึ่งมันตัวแค่นี้มันจะได้งงอ่ะหนึ่งตัวแค่นี้แต่สามตัวใหญ่ขนาดนี้เอามันจะได้ไม่งง นี่นะนี่ฝั่งนี้ เออ ทีนี้มาดูฝั่งนี้ต่อ ฝั่งนี้ก็มีหกนะ หกกับห้าตัวไหนใหญ่กว่ากันก็คือ หกตัวนี้อยู่ข้างๆเก้า หกมันก็เลยตัวใหญ่หน่อยนึงขึ้นมาประมาณนี้ แต่ห้าตัวนี้มันไม่มีเก้าและศูนย์อยู่ข้างๆมันก็เป็นห้าตัวเล็กๆธรรมดาตัวนี้แต่ห้าตัวนี้มันมีเก้าอยู่ข้างๆแล้วมีส่งพลังต่อมาเห็นไหมส่งพลังต่อมานะห้าอยู่เก้าส่งพลังต่อมาไอ้ห้าตัวนี้มันเลยใหญ่ขึ้นมา นี่คือวิธีคำนวณง่ายๆ เฮ้ยตกลงเราต้องการฝั่งบูหรือฝั่งหมุนหนักกว่ากันถูกต้องไหม
ค่ะ
ก็แสดงว่าเบอร์ของเธอสมดุลดีแล้วใช้ได้แล้วก็ฝั่งบูก็ถือว่าก็โอเคแต่เธอเน้นไปทางหมุนกูไม่แน่ใจว่ากูให้ไปเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์บอกหน่อยสิ
อ๋อ เมื่อกี้ให้มาคือคือบุญนี่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะอาจารย์
เอาแสดงว่าเบอร์มึงใช้ได้
ค่ะ
เพราะว่าอะไรเนี่ยมันมีตัวใหญ่ขึ้นมาทั้งสองตัวเห็นไหมอันนี้มีตัวใหญ่ตัวเดียวเห็นปะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะไอตัวนี้เท่ากันอ่ะตัวนี้เท่ากันหักล้างไปมึงหักล้างไปหักไปทีละตัวอ้อชนะแล้วนี่
ค่ะ
สองต่อหนึ่ง
โอ้ ค่ะ
เก็ตไหม
ค่ะ
นี่คือวิธีเทียบแต่ว่ามึงก็ต้องเข้าใจว่ามันก็ต้องเป็นการเทียบแบบแบบนี้ต้องใช้ความชำนาญคล่องๆหน่อย อย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้เพราะว่าเน้นเราไปเน้นสุประเคราะห์มากนะคือ
ค่ะ
passive เยอะหน่อย active ไม่ต้องมาก แต่แสดงว่าสามมีพลังแรงแปลว่าอะไรแปลว่ามึงอ่ะบู๊เก่งฉะตรงๆเลย
อืม
ตรงไปตรงมามึงต้องระวังข้อมูลมึงเวลามึง present มึง present ค่อนข้างจะตรงไปตรงมาไม่อยากปิดข้อมูลอะไรเลยถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ
มึงทำมายังไงมึงก็อยากจะเสนอผลงานมึงอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
นะมึงยังมีอีโก้ความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงอยู่นะแล้วอ่ะกูไม่ถ่ายเยอะนี่กูถ่ายเล่นๆนะสนุกสนุกกูยังไม่ได้เดินองค์ห้าวิชาลึกซึ้งนะดูแค่นี้เฉยๆอ่ะสนุกสนานแล้วอ่ะพอกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
ทีนี้
ถ้าสมมุติว่าที่อาจารย์ให้ไว้เนี่ย คนเป็นบู๊ อย่างผมเนี่ยบู๊แปดสิบบุญ
อืม
ยี่สิบแต่ปรากฏว่าเบอร์ของผมพอว่ามาตัดแบบที่อาจารย์สอนเมื่อกี้
อืม
มันกลายเป็นว่าเบอร์ผมไปอยู่ในบุญ บู๊มีตัวเดียว แล้วอย่างเงี้ยมันต้องเปลี่ยนหรือว่าแก้เบอร์หรืออะไรยังไงอาจารย์พอมีแนะนำไหมครับศูนย์เก้าเก้าครับ
เอาเอา เอา อืม
สี่แปดหก สามสองห้าหกครับ
สามสองห้าหกอ่ะใช้ไปด้วยกันอ่ะ นะ
ครับ
สุอันนี้ก็คือ แฮะบูหรือบุญ
ของผมอาจารย์ให้บูครับ
ไม่ใช่กูให้มึงดูชี้เนี่ยบูหรือบุญสี่อะไรบูหรือบุญอ่ะ
แต่สี่เนี่ยอยู่บุญ บุญครับบุญสี่หก สองห้าหก แปดมีบูตัวเดียวครับสามอ่า
กลายเป็นเท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นห้าต่อสอง
ห้าต่อสองครับ
เออแล้วจะให้ฉันทำยังไงล่ะคะก็เบอร์เธอเป็นอย่างนี้
<laughs> ก็นั่นแหละครับผมถึงถามว่าอย่างเงี้ยเรา
สอนไปแล้วนี่ จำขั้นตอนที่สองได้ไหม ขั้นตอนแรกถ้าสัดส่วนเราไม่ได้เราต้องแก้เบอร์เราพื้นฐานอย่างไร ในเมื่อสัดส่วนเราได้ก็โอเคแต่ถ้ามันไม่ได้ล่ะ
ครับ
เน้น ด้านที่ต้องการด้วยการทำยังไงเราอยากบู๊เราต้องทำยังไง
อยากบู๊ต้องทำยังไง
ออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆอย่าคิดอะไรเดิมๆไปเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมไปเจอผู้คน
เอา อืมครับโอเค
ไปทำสิ่งที่ไม่เคยทำนึกออกไหม
อืมครับครับ
อย่างงมคงอยู่ในที่เดิมของตัวเองเข้าใจป่ะมันโลกมันจะแคบแล้วจะคิดอะไรไม่ออก
โอ้ในทางแก้มันคืออยู่ตรงที่อาจารย์สอนเรื่องนี้
ใช่แล้วมึงจะแปลกใจว่ามึงทำนะมึงจะแปลกใจเฮ้ยทำไมกูมีไอเดียใหม่ๆทำไมกูมันเก่งขึ้นทุกวันวะ เพราะเรากำลังโอ้พลังเรามันแย่มากเลยอ่ะมันกดให้เรานิ่งอ่ะกว่าจะพัฒนาตัวเองโคตรช้ากับอาชีพของตัวเองนึกออกปะ
ครับ
มันช้ามากเลยนะเพราะมันโดนถ่วงอ่ะห้ามึงต้องการฝั่งนี้อ่ะแต่มึงเจอฝั่งนี้ถ่วงไว้อ่ะ มึงก็ต้องในเมื่อสัดส่วนมึงแก้ไม่ได้มึงต้องเติมเติมเติมใช่ไหม
อืม
รู้วิธีแก้แล้วนะ
ครับผมโอเคครับ
ส่วนฝั่งไหนก็แล้วแต่โอ้ยถ้าเบอร์ผมเนี่ยมันเน้นไปในทางฝั่งฝั่งบู๊อะแต่ฝั่งบุญผมต้องการอะแต่ผมไม่มีทำไงดีอาจารย์อ้าวก็เหมือนเดิม ถ้ามึงอยากใช้พลังด้านบุญแต่บุญมึงมีน้อยไม่เป็นไรเช่นอ่าโอ้โหแม่งนี่รอไปห้าอันนี้ไปหนึ่งอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ครับ
โอ้โหบุญน้อยมากแต่เราต้องการบุญนี่ สงบสงบมีเวลาใคร่ครวญชีวิตตัวเองบ้างนั่งคิดสงบสงบบ้างให้ความสุขกับตัวเองนั่งคิดในสิ่งที่ตัวเองต้องการบ้างมันจะได้คิดมันจะปิ๊งขึ้นมาเว้ย แต่มันจะปิ๊งจากภายในนะ เหมือนนักคิดมึงสังเกตพวกนักคิดมันจะไม่ทำเหี้ยอะไรมันจะไม่ขยับตัวแหละวันๆนั่งแช่ได้ทั้งวันนึกออกปะเซอร์ไอแซคนิวตันที่มันนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลแล้วแอปเปิลหล่นใส่หัวมันมันน่ะทั้งสายบู๊และสายบุญรู้ป่ะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วมันสายบุญเพราะมันใช้ความคิดนึกออกไหม แต่พอมันออกไปข้างนอก ไปเจอผู้คนด้วยไปนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลด้วยด้วยความคิดว่าเอออยู่ในบ้านมันเครียดจังเลยว่าไปอยู่ข้างนอกไปนั่งคิดข้างนอกบรรยากาศอาจจะดีกว่าก็ได้พอมันออกไปปุ๊บสายบุญของมันเนี่ยไอ้สายบู๊ของมันก็ทำงานด้วย แอปเปิลก็หล่นมากระทบมันมันก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆพอมันได้ประสบการณ์ใหม่ปุ๊บมันก็นั่งสงบสักพักหนึ่งแล้วมันก็คิดใคร่ครวญแบบสายบุญว่าเอ๊ะแสดงว่าอะไรมันเป็นแรงที่ทำให้ผลไม้มันตกลงมาได้อ๋อมันคือแรงโน้มถ่วงใช่ไหม มันทำให้เราไม่ล่องลอยไปในอวกาศที่ดึงยึดให้เราอยู่บนพื้นโลกได้ นี่แหละมันใช้ทั้งบุญและบูอยู่ในวิทยาศาสตร์สิ่งที่กูพูดนี่คือวิทยาศาสตร์หมด เก็ตนะทีนี้ในกรณีที่อาจารย์ครับเมื่อผมพัฒนาตรงนี้อย่างเต็มที่แล้ว แล้วผมจะเลือกเบอร์ยังไงแต่กูจำไว้ก่อนนะกูไม่เน้นการเปลี่ยนเบอร์หากคิดว่าจะเปลี่ยนเบอร์แล้วจะมาปรึกษาหารือฉันเนี่ยมึงไปทำสิ่งนี้ได้เลยกูอนุญาตให้มึงทำได้ แต่ไม่ใช่ว่าเบอร์ทุกเบอร์มันจะใช้ง่ายๆนะมันจะมีเงื่อนไขในการใช้อย่าไปเบอร์สุ่มสี่สุ่มห้าวันนี้จะมาสอนวิธีการเลือกเบอร์ที่เรียกว่าระบบวาสนา